ที่คำว่าโรค โรคในภาษาไทย ในภาษาคนภาษาคนธรรมดา หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าโรคแต่ในภาษาธรรมหมายถึง ความเสียดแทงของกิเลส และความหิว กิเลสเสียดแทงเอาความหิวเสียดแทงเอา อย่างนั้นเรียกว่าโรคคำว่าโรคหมายความว่าเสียดแทงตามตัวหนังสือคำว่าโรคแปลว่าเสียดแทง ที่มันทางกายก็มันโรคภัยไข้เจ็บนั่นเสียดแทงทางกายแต่คำว่าโรคในภาษาที่ลึกกว่าในภาษาธรรมะนั่นมันเสียบแทงของกิเลสกิเลสมันเสียบแทงเอาเจ็บปวดคือความหิว มันก็เสียบแทงเอาเจ็บปวด จึงเรียกว่าไอ้ความเสียบแทงของกิเลสและความหิวนั่นคือโรค